สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับมาแล้วครับป้อมลำดวนครับล่างนะครับงวดวันที่1ครับเดือน11ปี64นะครับ ได้ตัวไหนนะครับมาดูนะครับผม คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูนะครับล่างนะครับงวดวันที่1นะครับเดือน11ปี64นะครับป้อมลำดวนให้นะครับหลัก10นะครับให้4 6 4 9 6นะครับ หลัก10นะครับ4 9 6นะครับหลักหน่วยนะครับ5 2 6นะครับ หลักหน่วยครับ5 2 6นะครับผมก็ ชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ไม่มีใครรู้นะครับหวยออกตัวไหนนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ครับแล้วก็มาจับคู่กันนะครับจับคู่กันก็จะแดงต่อไปนี้นะครับ ป้อมลำดวนนะครับงวดวันที่10เป็นงวดที่1นะครับเดือน11นะครับปี64นะครับป้อมลำดวนให้นะครับ ล่างนะครับ2ตัวนะครับ4 5 4 2 4 9 9 5 9 2 9 9 6 5 6 2 6 9นะครับ ล่างนะครับป้อมลำดวนให้นะครับวันที่1เดือน11นะครับปี64นะครับ ได้แก่4 5 4 2 4 9 9 5 9 2 9 9 6 5 6 2 6 9นะครับชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทุกอย่างนะครับเป็นตามสูตรนะครับผม ก็ชอบตัวไหนก็แคปไว้นะครับผม
รับซ่อมคอมพิวเตอร์นอกสถานที่โทร 0866957112 ID Line 1921682543 รับรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com
ก็มาดูเด่นล่างนะครับป้อมดวนให้นะครับเด่นล่างนะครับ92 65 49นะครับ92 65 49นะครับเด่นนะครับป้อมดวนให้นะครับ ไม่รู้จะออกหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ คำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วนะครับชมแล้วก็อยู่เฉยๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีทุกคนนะครับร่ำรวยนะครับงวดนี้นะครับก็ไปจับลอตเตอรี่นะครับผม ชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับไม่มีใครรู้นะครับออกตัวไหนนะครับ เด่นนะครับล่างนะครับ92 65 49นะครับป้อมตำรวจให้งวดนี้นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ